Test 1 2 3 โอเคครับ ผมก็อัลโลกาสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยใน EP ที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอา ชิบหายแล้ว นี่ สวยๆสวยๆ คือผมได้ไปหาไม้ โอ๊กกับไม้ขาวมานะฮะ คือไปหาตรงนู่นเลยนะ ตั้งไกลมาก นะครับผม โอเค นะครับ แล้วก็ผมได้ทำการทำ ไอ้นี่ข้อทำที่คอกไอ้เนี่ยคอกหมูนะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะ คือ ข้างในยังทำไม่เสร็จนะนั่นแหละ นะครับผม อันหนึ่งได้อัดปะเนี่ยมั่งเดี๋ยวกด อัดไม่อัด โอเคนะครับผม ก็ นี่ข้างในอันนี้ก็จะเป็น ฟาร์มตกปลานะฮะ ใช่ที่ ตกได้แค่ <coughs> นิดเดียวเพราะว่าเบ็ดมี คือไม่ค่อยได้ฆ่าแมงมุมเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยไม่ค่อยมีเบ็ดนั่นเอง ส่วนนี้คือผลผลิต นะครับผม ก็จะมีพวก ตามนี้เลยนะ คือที่มีไอเนี่ยได้เนี่ยอะไรวะ คือไอเนี่ยกับแครอทอะคือผมได้มาจากกล่องที่มันเป็น กล่องรูทอะที่ EP 2 ผมบอกว่าแบบผมไอเนี่ยทำหาย แล้วผมต้องรีแมปใหม่ คือผมกด เอากล่องแบบกล่องฟรีมาด้วยแต่ผมลืมสังเกตนะ แล้วพออัดคลิปที่2เสร็จผมก็เพิ่งมาสังเกตเห็นว่ามันมีกล่องอยู่นะฮะ นั่นแหละ แล้วก็ใน EP 2 นะ ผมจะใส่ชุดเกราะเหล็กใช่ไหมแต่ตอนนี้ <laughs> เราเปลี่ยนเป็นชุดเกราะอันนี้คือแบบ ผมเล่นนานมากนะฮะ ครับผม นั่นแหละ ก็เลยทำให้ชุดเกราะมันเป็นแบบนี้นะฮะ คือมันพังไปนั่นเองนะ ซึ่งแถวนี้ก็มีแต่สเกลตันเกิดนะ ไม่มี แมงมุมเลย อยากได้ เบ็ดตกปลา แต่ไม่มีเชือกแย่ว่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ผมได้ทำทางเป็นเรียบร้อย แล้วก็ ทำเป็น นี่ หิมะนะเว้ย เพื่อที่แบบมันจะแบบไม่ต้องแบบลุงลังอ่ะ มันจะแบบสบายเรียบๆนะฮะครับ เพราะว่าเนี่ยดูดิ พอปักไฟปุ๊บใช่ป่ะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วแรกผมนึกว่ามันจะเป็นแบบPC ที่มันแบบว่าปักไฟแล้วมันไม่ละลายมุกหิมะ แต่สุดท้ายมันก็ละลายอยู่ดีฮะ นึกว่ามันจะแบบสวยๆแล้วผมก็เลยต้องมานั่งขุดแบบนี้เว้ย แล้วก็วางหิมะ นะครับ เป็นไง สวยขึ้นมาทันตาเห็นคือแบบมันเรียบเนียนมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยว EP นี้เดี๋ยวเราจะ ไป ขุดเพชรกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นผมขอนอนก่อนนะ อันนี้ที่มีเตียง2อันคือให้น้องมา ช่วยเล่นด้วยนะฮะครับ แต่มันก็ไม่ช่วยอะไรมากหรอก นะ นั่นแหละอุ๊ย โอเค แล้วก็ในกล่องนี้จะมีพวกหิมะเต็มไปหมดเลยนะเพราะว่าคือต้องเคลียร์ไอ้พวกหิมะมันตกมาด้วยนะ แต่ก่อนอื่น เคลียร์ดินออกก่อนแม่งรกมากเลย เราต้องการเอาเพชรมา4เม็ดด้วย ไอ้จริงผมยังไม่อยาก ใช้เพชรหรือไปขุดเพชร ก่อนนะเพราะผมอยากรอให้มีฟอร์จูนก่อนแต่ผมรอไม่ไหวแล้ว ผมรอไม่ไหวแล้ว อยากจะ ใช้ที่ขุด คือการจะตกปลาหาฟอร์จูน ก่อนเว้ยแต่มันไม่ได้ไงใช่ โอเคไป ลงไปข้างล่างกันนะ เนื้อปลาก็มีแค่ประมาณ ปลาย่างนะ แป๊บนึงผมว่าผมต้องเคลียร์ของที่แบบ ไม่ใช้ แน่ๆ ออกไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะรกตัวนะ เรา อันนี้คือกล่องใส่ดิน กล่องใส่ผัก กล่องใส่หิมะใส่ไปก่อนเลย ใส่อันนี้ไป เก็บเรียบร้อยก่อนก็น่า ถ้ามันว่างประมาณนี้ก็น่าจะพอมั้งไม่รู้ดิ เก็บไปก่อน <coughs> โอเค ลงมาชึบชึบโอ้โหแล้วต้องมานั่งลงแบบนี้อีกโอ้สุดยอดนิว เดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำทางแบบดีๆนะทางลงแบบดีๆ น่าจะเป็นขั้นบันไดนะเอ้ยไม่ใช่ขั้นบันไดเป็นบันไดลิง ถ้าขั้นบันไดแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าแม่ง มึนหัวแน่นอนเลยท่านผู้ชมเนี่ย ต้องปัดหน้าจอ ไม่ เอาจริงคนเล่นก็จะมึนหัวแล้วแม่งเอ้ย ใช่ทางนี้ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ลงไปอีกลงไปอีก ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีก ลงไปลงไปคือผมเจอเพชรแล้วเว้ยเจอเพชร ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็เจอกรงสเกลตันด้วย ถ้าจำไม่ผิดลงมานี่ นี่เจอเพชรนี่ ตรงนี้ คือ ไอ้จุดเดิมอ่ะมันมีเพชรอยู่ประมาณสัก4เพชรใช่ป่ะตรง จุดเดิมตรงเนี้ยแล้ว เนี่ยประมาณตรงช่วงประมาณตรงนี้ใช่ป่ะแล้วทีนี้ผมก็ขุดลงมาอีกเฉย แล้วก็เจอเฉยเลยนะ3 เม็ด แล้วก็ จะมี เพชรอีกตรงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตรงที่เดียวกับฟาร์มสเกลตัน อันนี้ปักท็อต เป็นแบบดูแบบลุงลังก่อนว่าตรงนี้มันทางกลับบ้าน ถ้าจำไม่ผิดไปทางนี้ปะ ไม่ใช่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  ให้ตายเหอะ ทางไหนว่าทางไหนว่า ทางนี้มั้งใช่ปะ จำไม่ค่อยได้นะ เอา เฮ้ยแล้วทางไหนวะ ลืมแป๊บ มันอยู่ตรงไหน ขึ้นมาตรงนี้ใช่หรือไม่ น่าจะขึ้นมาตรงนี้แหละไปหนึ่งปักท็อปมันสว่าง นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เพชร2จุด เป็น6นะ มีจุดหนึ่งปะ น่าหรือหมดแค่นี้แล้ววะนี่ เพชร โอ้ว้าว1อันเนี่ย เฮ้ยว่า1อันเหรอแย่ว่ะ อย่างน้อยๆมันควรจะมีอีกสัก1เม็ด แต่ถ้า1เม็ดก็ไม่รู้เลยคือเราเจอเพชร3จุด4จุดแล้วถ้ารวมกับEP ก่อนอ่ะ ตอนนี้เรามีเพชร7เม็ดนะฮะ อันจริงผมไม่อยากขุดเลยนะ คือรอฟอร์จูน นะ แล้วก็ต้องขุดนะ งั้นเดี๋ยวมันไม่มีคลิปลงใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ผมยังสำรวจไม่หมด ตรงนี้สลามไปเกิดเยอะมากเว้ย ทุกคน สลามมันเกิดเยอะจัดเลย แต่ตรงนี้มันเหล็กก็เยอะเหมือนกันนะตรงนี้นะ <coughs> ครับ คืออันนี้คือโอ้นี่ไงเพชรจ๋าอีกจุดหนึ่งจ้า นี่เพชรตรงนี้5 เม็ดนะแล้วหนึ่งหาไอฟองผมอัดคลิปอยู่เจน เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวผมไปลองทดลอง เข้าเซิร์ฟไอฟองนะคือ ผม เอ๊ะอันนี้มันอ๋อ skeleton ใช่ ใช่ คือเซิร์ฟไอฟองผมน่าเข้าไปแล้วหน้าจอดำเว้ย ซึ่งเป็นหลายครั้งมาก ไม่หลายครั้งหรอกเป็นแค่2 ครั้ง ครั้งแรกเป็นแล้วก็ หาไปสักแล้วมันก็หาเองนะ หาแบบงงๆ เอาครั้งไหนวะ เฮ้ย อะไรวะไอ้สลามบ้า <coughs> สลาม แกน่ะ อย่ามายุ่งกับฉันดีกว่านะไอ้สลามบ้าเอ้ย รู้จักที่ต่ำที่สูงบ้าง โอ้ให้ตายเหอะ แม่งเป็นที่ฟาร์มสลามบรอชั้นดีมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผม test โอเคมาแล้วนะครับผม ก็ ขึ้นมาแล้วนะ ซึ่งสรุปเพชรเราได้มาหมด 12 เม็ดนะครับ ให้ตายสิ โอเค รวมกับของเดิม 1 เม็ดเราก็จะมีอยู่ประมาณ 13 เม็ด ถ้ารวมกับที่ขุดเพชรเราก็มีประมาณ 16 ใช่ เราเจอประมาณ 16 ก้อนแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะ ที่เราเจอเพชรไวมากนะ แต่จริงก็ไม่ไวอะไรมากนะ โอเค เราเก็บข้าวพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวให้วัวกินดีกว่านะ เก็บแบบนี้ ปึ๊บ เร่งไปที่ข้าวก่อนปึ๊บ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  แล้วเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มข้าวกันเว้ย ฟาร์มข้าว part หน้านะ part นี้เอาไว้ก่อนนะฮะครับ เพราะเราจะมา ขุดแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ ว่า map มันเป็นยังไงบ้างนะ แล้วเดี๋ยวผมต้องล็อก map อีกนะ คือล็อก map ก็คือ save map ไว้ใน เขาเรียกว่าไง อัดเป็นไฟล์ไว้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวผมต้องลบ cache Minecraft นะครับ เพราะว่าผมจะไปทดลองเซิร์ฟแอฟฟอง ว่าผมจะหาย bug หน้าจอดำไหม คือมันไม่หน้าจอดำหรอก มันเป็นแบบ คือพวกบล็อก ไอ้พวกบล็อกที่มันเป็นบล็อกเต็มอ่ะ ที่มันไม่ใช่พวกเตียงอ่ะ มัน bug เว้ยทุกคน ไม่รู้อยู่ๆมันก็ bug นะ bug แบบไม่มีสาเหตุ อยู่ๆคิดจะ bug ก็ bug คิดจะถึงคิดแคท <laughs> ทำไมกูต้อง คิดว่า ทำไมกูต้องแบบ คิดคำพูดนี้ได้วะแม่งเลย คิดถึงคิดแคท ฟึบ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  ประมาณนี้แล้วก็ ที่เหลือก็แครอทหมดใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค นะครับผม ลีโอ เบาๆ โอเคนะ ก็นี่เก็บ ประมาณนี้ ชึบ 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 ปั๊บ ปั๊บ ครับ ปึ๊บ แล้วก็เอา8อันนี้ไปให้วัวนะฮะ วัว ไม่ค่อยให้อาหารมันเลยนะ แบบนี้โอเค รักกัน รักกัน เลเวล ขอเลเวลหน่อย คือผมตายเยอะมากนะ ก็จะไม่ค่อยมีเลเวลเท่าไหร่นะ ครับผม ตายสิ อยากได้เลเวลมากเลยนะ แต่เลเวล คือแบบมันหายากมากนะ เพราะว่าเนี่ย ดูดิ skeleton คือที่คนเห็นบล็อกดำๆตรงนั้นฮะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีไว้ทำไมนะ คือผมอยากให้ ไอ้แมงมุมเนี่ยมันเกิดมานะ ตรงบล็อกสีดำตรงนั้นอ่ะที่ผมชี้อยู่อ่ะนั่นแหละ คือผมอยากให้แมงมุมมันเกิดเว้ย ซึ่งผมไม่รู้มันทำยังไงให้แมงมุมมันเกิดดิ คือแบบ ไม่อยากได้ skeleton อยากได้แมงมุมอ่ะ คือวิธีการที่ผมจะได้เบ็ดตกปลามานะครับผมต้องเดินไป ที่ ไอ biome ไอเนี่ย biome พวกไม้โอ๊กไม้ ขาวอ่ะใช่ที่มันไม่ใช่แบบ biome หิมะผมก็ต้องเดินไป นะฮะเพื่อไปฟาร์ม แมงมุม นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ โอ้อันนี้กิกะมากเลย เดี๋ยวเราเผาพวก นี้ก่อนพวกปลาก่อนนะ โยนไปขยะเอ้ยเก็บไว้ดีวะ โยนไปเถอะแม่งเดี๋ยวเราก็ค่อยไปหาเหล็กแล้วก็ทำที่เกาะเหล็กดีๆใส่ใหม่นะฮะ คือมันแตกไปหลายรอบมากที่เกาะเหล็กเนี่ย ก็เลยเหล็กเหลือเท่านี้นะฮะ ทำอะไรดีวะ ก็ไม่รู้แล้วนะฮะก็สำหรับ EP นี้ก็จบเป็นเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผมบาย เดี๋ยวผม ขอไปทำธุระให้ไอ้ฟองก่อนนะ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับเปลี่ยนให้เป็นหิมะให้หมดเลยนะ แล้วหนึ่ง ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางวางวาง มันแบบสวยๆแบบนี้ ก็ใช้ได้นะคือวางแบบทำปกคลิปได้แบบ มันแบบดูแบบสวยๆไง แบบเนี้ย